ใช้ชีวิตบนกองเงิน เก้าร้อย ล้าน จุ๊บจิ๊บธนพร อดีตนางสาวไทย ใช้ชีวิตบนกองเงิน เก้าร้อย ล้าน อดีตนางสาวไทยภรรยาธรรมนัสรักแท้แม้อายุห่างกัน สามสิบ ปี สวยเก่งและรวยมากๆด้วยสำหรับจุ๊บจิ๊บธนพรศรีวิราช อดีตนางสาวไทยปี สองพันสิบหก ภรรยารออธรรมนัสพรหมเผ่า ที่เป็นเจ้าของกระเป๋าไฮเอนด์สุดหรูกว่า สี่สิบ ใบ มูลค่ารวมแล้วกว่า แปด ล้านบาท มีการจัดแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ต่อคณะกรรมการเผยให้เห็นถึงคลังกระเป๋าแบรนด์เนมที่มีมากกว่า สี่สิบ ใบ ประกอบไปด้วยกระเป๋ายี่ห้อเฮอร์เมส สิบสอง ใบ ชาแนล สิบสาม ใบ บาเลนเซียกา สอง ใบ กุชชี่ สอง ใบ ดิออร์ สอง ลุยวิสตอง สาม ใบ และอื่นๆอีกหลายใบเลยเลยค่ะ มาพร้อมกับราคาไม่ธรรมดา รวมมูลค่าเกือบ แปด ล้านบาทกันเลยทีเดียว จุ๊บจิ๊บธนพรศรีวิราชว่าที่คุณหมอคนสวยได้คว้ามงกุฎสาวไทย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนที่ ห้าสิบ ของประเทศไทย สำหรับจุ๊บจิ๊บธนพรเป็นสาวพะเยาเข้าสู่พิธีหมายมั่นกับรออธรรมนัสที่อายุห่างกันถึง สามสิบ ปีและเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีทายาทด้วยกันหนึ่งคน ครั้งเมื่อปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สินของรออธรรมนัสกรณีเข้ารับตำแหน่งสสพะเยา พรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ด บาทนางอริสราพรหมเผ่าคู่สมรสมีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเก้า บาท บุตรไม่บรรลุนิติภาวะมีทรัพย์สินรวม สามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่สิบเก้า บาท และคู่สมรสอีกหนึ่งคนซึ่งอยู่กินฉันภรมีภรรยา นั่นก็คือนางสาวธนพรศรีวิราชหรือจุ๊บจิ๊บ มีทรัพย์สิน หกสิบสามล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสอง บาท หนี้สิน ห้าล้านเก้าแสนบาท ทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน เจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง บาท สินทรัพย์สำคัญของจุ๊บจิ๊บคือมงกุฎเพชร จากการประกวดนางงามสาวไทย กระเป๋าแบรนด์เนมและรถปอร์เช่ จุ๊บจิ๊บถือหุ้นเป็นกรรมการอย่างน้อย สอง บริษัท คือ หนึ่ง บริษัทซิกเนเจอร์สยามจำกัด ประกอบกิจการจัดการบริหารและดูแลตลาด สอง บริษัท ดี เอ็น เอ สองพันสอง จำกัดมหาชน